ครับเช้านี้ก็ เรามาดูทุเรียนหมอนทอง8ต้นกันนะครับ ที่เคยลงคลิปไว้ นะฮะ แล้วก็นี่เป็น สวนฝรั่งด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนเสริมไว้8ต้นนะครับ ไปดูกันนะฮะ อายุ2ปีกับ3เดือนนี่นะครับ ต้นแรกนะครับ นี่ฮะ ก็ ตกแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ ต้นสูงมากนะครับ สูงประมาณ 5 เมตรได้ นะครับ เกือบ5 เมตรนะครับ4 เมตรกว่า นะครับ เนี่ย อันนี้ต้นแรกนะครับ ต้นแรก ไปดูต้นที่2 ต้นที่2นะครับ นี่ ดูใบนะครับ ดูใบ ใบสวยงามนะครับ ใบเขียวหนาสวยงามนะฮะ ทั้ง8ต้นนี้ก็ผมใช้ นวัตกรรมนะครับอาหารเสริมพืชชนิดผงของแว็คกรีนนะครับ ฉีดพ่นนะครับทุก10วันเลย ดูใบนะครับ ใบเขียว นี่ นะครับ เป็นแร่ธาตุอินทรีย์นะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับที่ มีโมเลกุลที่เล็กมากเลยนะฮะเราฉีดพ่นทางใบนะ ให้โดนใบโดนกิ่งโดนลำต้นเนี่ยนะครับ ก็จะดูดซึมได้เร็วมากเลยนะครับ เนี่ย ดูกิ่งครับ นี่โคน2 ปี 3 เดือนนะ โตเร็วมากเลยครับ ดูต้นที่3นะครับต้นที่3นี่ต้นที่3โคนก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะดูกิ่งนะ ดูใบครับ ดูใบนะฮะ อันนี้ใบแก่แล้วครับ ก็ กำลังที่จะ แตกยอดใหม่ด้วย นะครับ ดูใบครับดูใบ นะครับ ใบเขียวหนานะครับ ไปดูต้นที่ เท่าไหร่ละ2 3 4แล้ว นี่นะ นี่ เห็นไหม ต้นนี้ก็สวยนะครับ ความสูงไล่เลี่ยกันเลยนะฮะประมาณ4 เมตรกว่า เห็นไหมครับ ใช้แว็คกรีนนะครับ แว็คกรีนนะครับผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมพืช สำหรับฉีดพ่นทางใบเนี่ย เหมาะมากนะครับสำหรับทุเรียนเนาะ โตเร็วนะครับ แตกรากดีนะ แตกยอดก็ดีนะครับ แล้วก็ ทน ต่อโรคและก็แมลงด้วยนะครับเพราะว่า เขาจะมีภูมิต้านทาน นะครับแล้วก็แมลงไม่ค่อยกวนเนาะเพราะว่าใบมันจะแก่เร็วใบมันจะหนา เขียวเข้มเลยดูดิ นะครับ ต้นที่5แล้วนะต้นที่5แล้ว ดูต้นที่6ต้นที่7นะครับ ต้นที่7อยู่ฝั่งโน้นเนาะ นะครับ นี่ต้นที่7นะครับ นะครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่